เคล็ดลับที่ทำให้ใครหลายคนมีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้ลองค้นหาจุดแข็งของตัวเองค่ะ ว่าคุณมีจุดแข็งอะไร มีข้อเด่นอะไรบ้างในตัวเองนะคะ แล้วก็นำออกมาชื่นชมตัวเองค่ะ เช่น ฉันเก่งในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ฉันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ฉันมียิ้มที่สดใส ฉันมีคำทักทายที่ใครเห็นใครได้ยิน คนนั้นก็ชอบ ลองค้นหาจุดแข็งง่ายๆของตัวเองนะคะ แล้วมาชื่นชมตัวเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ รู้จักปฏิเสธค่ะ หลายครั้งที่เราเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะการไม่กล้าปฏิเสธค่ะ เวลาเราไม่กล้าปฏิเสธปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าฉันต้องทำตามที่คนอื่นสั่งทุกอย่าง ฉันต้องทำตามที่คนอื่นขอทุกอย่าง จนกลายเป็นความไม่มั่นใจในตนเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เลือกอยู่กับเพื่อนหรือคนที่ทำงานด้วย หรือสิ่งแวดล้อมที่รู้จักเราดีและเข้าใจเราค่ะ พร้อมที่จะส่งเสริมให้เรามีพลังบวก พร้อมที่จะส่งเสริมให้เรามีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้น พร้อมที่จะส่งเสริมให้เรากล้าตัดสินใจ กล้าทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นคือสามเคล็ดลับที่จะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับตัวคุณ ลองนำไปใช้ดูนะคะ